ก็เดินขึ้นไปเลย
วันนี้เรามาวัดดอกบัวนะคะ วัดดอกบัวนี้อยู่ที่
นี่ทำบุญให้อาหารนู่นเราขึ้นไปปล่อยตรงนู้น
บ้านเชียงค่ะ เดี๋ยวลูกไปทางโน้นสวยสวยลูก เดี๋ยวอย่าพึ่งนะให้ แม่เก็บภาพเขาไว้ก่อน
เอาขนมปังกัน
อ๋อ อู้ปลา
อ๋อ
โอ้โห หมดแล้วเหรอ โอ้โห เสียงปลา อย่าเพิ่งปล่อยนะ โอ้ยวัดดอกบัว สวยไหมคะอำเภอหนองหานอำเภอเพนค่ะ โอ้ อำเภอหนองหาน
ไม่
บ้านเชียงค่ะ
มันไม่มีอันนั้น เอาแล้วจะเอาอยู่ไหนอะ
โอ้โห ปลาดุก
อาหารไหม เอาเหรอ
พวกเราจะเอานกเป็ดมาปล่อยนะคะ ไปซื้อไหนลูกดูซิไหนดู
ไม่อันนี้
โอ
เอาอาหารให้ปลา
้ย <laughs> หนูจะอยู่นี่เหรอลูก นกเป็ดตัวนี้ไป
เจ้าของเอาสองถุง
ซื้อชีวิตเขามาจากตลาดในอุดรธานีนะคะ ตัวหนึ่งไม่รอด รู้สึกว่าเขาจะหักขาเขา ก็สงสารอยู่ค่ะ แต่ตัวนี้ยังดีอยู่ ไหนดูสิลูก
โอ้คือไงนี่ปลาขาวตัว
วันนี้หนูจะเป็นอิสระเหรอคะ หนูไปอยู่โน่นนะเกาะกลาง ไหนไหนเกาะแจ็ค
นู่น เกาะกลางนู่นมันจะมีนู่น
โอ้โน่นโน่น โน่นจะเป็นเกาะ
ปล่อยเลยไหมนี่
นู่นน่ะนก
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะปล่อยได้ไง
แม่ว่าเอาไป
นู่นเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นเอาพี่มันมีตรงนู้นอยู่
นี่ แจ็คถ้าเราเอาไปปล่อยไว้ในดอกบัวจะเป็นไง
ว้ายมันต้องไปหาพงหญ้าให้มันเหรอพงหญ้ามันอยู่แถวนู้น
ฮะ
ปล่อยตรงนี้ก็ได้แล้วให้เขาบินไปเองเดี๋ยวเขาก็บิน
เดี๋ยว ให้เขาบินไปเองเหรอ
โอ้ปลาเป็นแผลเยอะมากเลย
โอ้ ตาเป็นแผล
สงสัยมันหนาว
อ๋อ
เนี่ย หน้าหนาว โอ้
วัดดอกบัวสาธุ
ถ้าปล่อยไปนี่มันจะโดนกิน
ครั้งก่อนพวกเราก็เอาตะภาพน้ำตัวละประมาณ20กว่ากิโลมาปล่อยนะคะ
ใช่มันก็โดนกินตัวเนาะ
ตรงนี้เลยค่ะ มาครั้งนี้เราก็เอานกเป็ดน้ำ ป้ายตามไปดูค่ะ เขาน่ารักจังเลย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ ครูนักเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างๆของอำเภอหนองหานนะคะ วัดนี้สวยค่ะ ข้างในนั้นก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม เงียบสงบดีมากเลยค่ะ จัดสวนดีนะคะ อยู่บ้านเชียงอำเภอหนองหานค่ะ อันนี้ผู้ เวลาว่าง คนก็จะพาครอบครัวเด็ก มาเที่ยวมาชม แจ็คอย่าเอาไปใกล้ป่านะลูก ให้อยู่ศูนย์กลาง ให้อยู่ศูนย์กลางถ้าไปใกล้ป่าเขาจะไปป่าเดี๋ยวคนก็จะกินเขา ฮะ โอ้ไก่สวยเนาะ อ๋อเขาคงเอามาปล่อย <laughs> ไก่สวยมากเลย อย่า เพิ่ง เดี๋ยวนะลูก แจ็คต้องดูด้วย แจ็คต้องคิดก่อนว่าเขาจะบินไปถึงไหม เขาจะแข็งแรงถ้าบินไปแล้วเขา ตกลงน้ำล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก โอ้โหสวยสวย ใกล้ดอกบัวอันนั้นเกาะ ระหว่างว่านกเป็ดน้ำเราจะไปอยู่เกาะนั้นนะคะ
แล้วเราจะปล่อยมันยังไงอ่ะ
ฮะเขาจะบินแม่กลัวเขาจะตกน้ำ
วางลงเดี๋ยวเขาก็บินเอง
ฮะ
ฮะ
วางลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลย
ยายดูนะก่อน <laughs> โอ
อืม้
ยไปโชคดีนะลูกนะอย่าให้ใครจับอีกนะ
ไม่ ฮะวางเลย
วางตรงนั้นวาง
แม่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะเดินแล้วก็บินไปเอง
แม่ว่าวางตรงหญ้านี่แหละ ถ้าตรงนี้เขาตกน้ำลงไป
เอาก็มันลอยลอยได้เลย
เกิดมีปลาตัวโตๆกัดกินเขา
วางเนี่ยวางตรงนี้วางกลางพื้นเลยเออ
ฮะ โอ้ยไปแล้วลูก โอ้ไปแล้วไปดีนะ
โอ้เขาบินได้ยอ
เอาไปอยู่เกาะนะลูก
เออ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 ดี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 
เอาไปอยู่เกาะอะ
ให้ไปอยู่เกาะ
ไปอยู่เกาะไหม
ดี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 
อุ้ยเลยไปเลย ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
อย่าให้ใครจับมันได้อีก
โอ้ยลูกหล่าเอ้ยไปละ นู่น
เพราะมันเลยเกาะไปเลยไปพี่
เลยเกาะไปเลย
กลับลงค่ะ
ไม่เขาอาจจะจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้อนคืนมาไหมน่ะ
ไม่ครับ
นั่นนั่นนั่นน่ะ
มันคงบินแถวๆนี้นะมั้ง มันคงดูว่าอาณาเขตใหม่มันเป็นยังไงมั้ง
ไปแล้
ลงแล้ว
ว มาปล่อยลูกนกไม่ใช่ลูกค่ะแม่นกเป็ด อันนี้คือดอกบัวข้างในนี้
ลงแล้ว
ใหญ่มากเลยค่ะ ใครอยากมาเที่ยวมาชมมาทำบุญก็มานะคะ
เอา20 บาท